โอ้ย แต่ว่ามันเหี่ยวพี่น้อง มันบ่ทันได้หดน้ำ ว่าน้ำบ่ไหลว่าซั่น น้ำปั่น น้ำแท่ง ป่านำทุ่งนาพี่น้อง ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ออกเบิด ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชม สวัสดีจ้า ลมบางหันลมคือฝนสิตกพี่น้อง มาเล่นทุ่งนากับพี่สาว ผักกาด อันนี้ก็ผักกาดสอยพี่น้องจ้า ผักกาด ผักกาด อันนี้ผักกาดเขียว ผักกาดเขียวหน่อยแม่นบ่ ปลูกสามแถว เฮ็ดจั่งใดสิได้หดผัก น้ำบ่มี อันนี้ผักกาด ผักกาด เอาไปอะไรนะ ตัดอันนี้ออก ปลูกสามแถว น้ำบ่ไหลขึ้น บ่มีไฟ มันเป็นโซลาร์เซลล์ คันมันบ่มีแดดก็ปั่นน้ำบ่ได้นะคะเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชม สวัสดีจ้า เฮ็ดจั่งใดสิได้หดผัก น้ำบ่มี อันนี้ผักกาด ผักกาด เอาไปอะไรนะ อันนี้ก็ผักกาดสอยพี่น้องจ้า พี่น้อง สวัสดีค่ะ มาเล่นกับพี่สาวพี่น้อง เบิ่งพี่สาวปลูกถั่ว เผลอแป๊บเดียวก็โล่งไปเลย ทุ่งนา สวยค่ะ แต่ว่ามันเหี่ยวพี่น้อง มันบ่ทันได้หดน้ำ ว่าน้ำบ่ไหลว่าซั่น น้ำปั่น น้ำแท่ง กำลังขึ้นกำลังงาม กำลังใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย กำลังขึ้นกำลังงาม กำลังใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย อันนี้แตง แตงพี่น้องเอ้ยน้ำบ่ไหลเพิ่นละ แตงสามแถว เดี๋ยว ใบสอยพี่น้อง ปลูกหลายอย่างเลย แต่ว่าน้ำ อันนี้ของพี่สาวเนาะค่ะเนาะมาเล่นน้ำแต่ว่ามันเหี่ยวพี่น้อง มันบ่ทันได้หดน้ำ ว่าน้ำบ่ไหลว่าซั่น น้ำปั่น น้ำแท่ง ผักกาดเขียวอันนี้ก็ผักกาดเขียวแต่ใบสอย โอ้ย ลมมังหันลมคือฝนสิตกพี่น้อง มาเล่นทุ่งนากับพี่สาว ตัดอันนี้ เฮ็ดจังไดสิได้หดผักน้ำบ่มี อันนี้ผักกาด เอาใส่อะไรนะ เครื่องมันก็เป็นปลาเห็ด โอ้ย แต่ว่ามันเหี่ยวพี่น้อง มันบ่ทันได้หดน้ำ ว่าน้ำบ่ไหลว่าซั่น น้ำปั่น น้ำแท่ง อันนี้แตง แตงพี่น้องเอ้ยน้ำบ่ไหลเพิ่นละ แตงสามแถว ปลูกแตงสามแถว กำลัง ตัดอันนี้ อันนี้แปลง อันนี้แม่น ป่านำทุ่งนาพี่น้อง ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ออกเบิด เขียว ใบสอยพี่น้อง ปลูกหลายอย่างเลย แต่ว่าน้ำ อากาศส้ม บางหันลมคือฝนสิตกพี่น้อง มาเล่นทุ่งนากับพี่สาว เฮ็ดจั่งใดสิได้หดผัก น้ำบ่มี อันนี้ผักกาด ผักกาด เอาไปอะไรนะ สวย ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชม สวัสดีจ้า ผักกาด ผักกาด อันนี้ผักกาดเขียว ผักกาดเขียวน้อยแม่นบ่ เทิงๆ ก็เป็นป่าเห็ดในทุ่งนาพี่น้องจ้า ผักกาด น้ำบ่ไหลขึ้น บ่มีไฟ มันเป็นโซลาร์เซลล์ คันมันบ่มีแดดก็ปั่นน้ำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ พี่น้อง โอ้ย อันนี้แปลง อันนี้แม่นสวย ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชม สวัสดีจ้า โล่งไปเลย ทุ่งนา สวยค่ะ พี่สาววันนี้มาหดน้ำผักซอยพี่สาวค่ะ ชมบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย เนี่ย มาเลาะ ได้มา เฮ็ดจั่งใดสิได้หดผัก น้ำบ่มี อันนี้ผักกาด ผักกาด เอาไปอะไรนะ อันนี้ของพี่สาวเนาะค่ะเนาะ มาเล่นนำ ไปเบิ่งบ่อ เป็นตัด โล่งไปเลย ทุ่งนา สวยค่ะ เขียว ใบสอยพี่น้อง ปลูกหลายอย่างเลย แต่ว่าน้ำ ตัดอันนี้ออก ปลูกสามแถว แปลง ป่านำทุ่งนาพี่น้อง ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ออกเบิด กาดเขียว อันนี้ก็ผักกาดเขียว แต่ใบสอย พี่สาววันนี้มาหดน้ำผักซอยพี่สาวค่ะ ชมบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย เนี่ย มาเลาะ ได้มาเดี๋ยว ใบสอยพี่น้อง